สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับรีวิวการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับ A-BOX นะครับ ในรถยนต์นะครับ Isuzu MU-X นะครับ2021นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ นี่แหละครับติดตั้งเข้ารูปเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องแปะกาวนะครับเข้าช่องอเนกประสงค์เรียบร้อยครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 4x4 นะครับ ตั้งเรียบร้อยลองมาดูนะครับ อัตราเร่งนะครับ เนี่ยครับ คันเร่งก็จะมาไวนะครับเร่งแซงทันใจนะครับ ที่สำคัญคือไม่กระชากไม่กระเด้านะครับ จะ smooth นะครับ สนใจติดตั้งก็แวะมาได้เลยครับผม ที่นี่เลยถนนข้าวหลาม NSS RACING นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ